ถ้าหากว่าเรามีโอกาสได้ไปที่ศาลเจ้าญี่ปุ่นนะคะ บางครั้งก็อาจจะไม่แน่ใจว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรถึงจะถูกต้องค่ะ ก็จะมีมิโกะนี่แหละค่ะที่จะเป็นผู้ที่มาบอกเรานะคะว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างค่ะ อย่างตรงนี้คืออะไรคะมิโกะ
ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปสักการะด้านในนะคะ เราต้องผ่านการชำระล้างก่อนนะคะ คือการล้างมือนะคะ ตักจากกระบวยได้เลยค่ะ ตักน้ำให้เต็มกระบวยนะคะ ล้างมือซ้ายก่อน ตามด้วยมือขวานะคะ รองน้ำจากมือซ้ายเพื่อที่จะบ้วนปากนะคะ เสร็จแล้วก็ล้างมือซ้ายอีกทีหนึ่งค่ะ น้ำที่เหลือเราก็จะล้างกระบวยนะคะ เมื่อล้างเสร็จแล้วก็คว่ำได้เลยค่ะ
หญิงสาวในชุดฮากามะสีขาวแดง รับหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยประจำศาลเจ้าชินโต คือบทบาทของมิโกะหรือนักบวชหญิง หน้าที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับศาลเจ้าชินโตประเทศญี่ปุ่น นอกจากการแนะนำผู้มีจิตศรัทธาให้สักการะเทพเจ้าอย่างถูกต้อง มิโกะยังเปรียบเสมือนหน้าตาของศาลเจ้า จึงต้องเป็นคนมีมารยาท บุคลิกดี ประพฤติตัวอย่างเหมาะสม ทั้งยังต้องเป็นหญิงพรหมจรรย์ คอยสนับสนุนและช่วยงานนักบวชชาย ในประเทศไทย ศาลเจ้าญี่ปุ่นแห่งแรกตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เปรียบเสมือนศูนย์รวมจิตใจของคนญี่ปุ่นในไทย และเปิดโอกาสให้สาวไทยได้เข้ามาทำหน้าที่มิโกะด้วย
มิโกะนะคะ หน้าที่หลักๆก็ จะจำขายเครื่องรางค่ะ แล้วก็ ดูแลความเรียบร้อยภายในศาลเจ้าค่ะ แล้วก็ให้คำแนะนำวิธีการสักการะคนที่มาไหว้ศาลเจ้าค่ะ แล้วก็จะมีการ รำบูชาในเทศกาลค่ะ หรือช่วยงานนักบวชใน พิธีกรรมต่างๆ ก็เป็นคนชื่นชอบ วัฒนธรรมญี่ปุ่นอยู่แล้วค่ะ พอดีอย่างที่ทราบเนาะว่าศรีราชามีศาลเจ้าเพิ่งเปิดใหม่ค่ะ ก็เลยสนใจอยากมาทำตรงนี้ค่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตหนึ่งก็อยากจะเป็นมิโกะครั้งหนึ่งค่ะ
もともとにせんねんまえから、えー、神道っていうのは日本独自の、
มาซาฮิโร่อาเบะ
えー、もので、
ประธานศาลเจ้าชินโตศรีราชาเล่าว่า
仏教より前に日本に入ってきていて、
วิถีชีวิตของคนญี่ปุ่น
え
อยู่คู่กับศาสนาชินโตมานานกว่า
ー、もう生活の一部に
สองพัน ปี
なってます。
อย่างเทศกาลปีใหม่
えー、特に
คนญี่ปุ่นก็มักจะไปที่ศาลเจ้าชินโตเพื่อสักการะเทพเจ้าและอธิษฐานขอพร
お正月新年明けたら神社にお参りに行く、えー、何か受験の前に
ซึ่งในประเทศไทยมีคนญี่ปุ่นอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก
合格したいときは神社に行く、お正月新年明けたら神社にお参りに行く、
อย่างที่ศรีราชาก็มีคนญี่ปุ่นอยู่ราว
えー、何か
หกพัน คน
受験の前に
จึงอยากสร้างศาลเจ้าสำหรับยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับชาวญี่ปุ่นในไทย
合格したいときは神社に行く、えー、そういうものが習慣になっています。
การก่อตั้งศาลเจ้าชินโตศรีราชายังเกิดขึ้นจากความคิดของประธานศาลเจ้าที่อยากจัดเทศกาลแบกเกี้ยวมิโคชิในประเทศไทย ซึ่งประเพณีนี้จะไม่สามารถทำได้หากไม่มีการก่อตั้งศาลเจ้า ศาลเจ้าชินโตศรีราชาสร้างขึ้นตามแบบแผนการสร้างศาลเจ้าในญี่ปุ่น โดยมีการประดิษฐานเทพเจ้าอามาเทราซุโนะโอมิคามิ และเทพเจ้าอุคาโนะมิทามิ ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์และเกษตรกรรม คนส่วนใหญ่จึงนิยมมาขอพร ด้านการงาน สุขภาพ และการมีชีวิตที่ราบรื่น ภายในยังมีการวางเครื่องสักการะ ทั้งเหล้าสาเก น้ำเปล่า ข้าวสาร เกลือ ปลาแห้ง และผักผลไม้ รวมถึงมีมิโกะคอยให้คำแนะนำในการสักการะอย่างละเอียดทุกขั้นตอน
神様をおみこしに移し、あの、遷座してもらい、
ประธานศาลเจ้าชินโตศรีราชายังบอกว่า
神様を喜ばせるためにおみこしを、
แม้ศาลเจ้าแห่งนี้จะเปิดได้ราว
えー、担ぎます。
แปด เดือน
で、
หากก็มีคนไทยและญี่ปุ่นเดินทางมาที่นี่กันเป็นจำนวนมาก
えー、そのおみこしがいろんな人の近くを通ることで皆さんにご利益がある。
จึงมีความตั้งใจให้ศาลเจ้าชินโตศรีราชา เป็นพื้นที่ในการเผยแพร่
タイの人と日本人が一緒に
และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ วัฒนธรรมญี่ปุ่นในประเทศไทย
担ぐのも、これも
โดยมีแผนจะจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรมอีกหลายอย่าง
私自身すごく素敵なことだなと。
เช่นการแบกเกี้ยวมิโคชิ หรือพาหนะของเทพเจ้า ที่คนญี่ปุ่นเชื่อว่าใครก็ตามที่ได้แบกเกี้ยวมิโคชิจะมีความสุข ซึ่งประธานศาลเจ้าก็หวังว่าในอนาคตคนไทยและคนญี่ปุ่นจะได้แบกเกี้ยวนี้ร่วมกัน เชื่อมสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่นให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น พัสชนพงษ์เพียจันทร์ ThaiPBS รายงาน